ท่านรัฐมนตรีอายุเจ็ดสิบแล้ว ไม่ว่าจะกินข้าวเก่าหรือข้าวใหม่ ท่านก็เดินเข้าใกล้ความตายไปทุกที รวมทั้งนักข่าวใจกล้ากล้าเสี่ยงตายกินข้าวเหล่านี้ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นหลักประกัน ว่าประชาชนคนอื่นกินตามคุณแล้วจะไม่เสี่ยงอันตราย ทำไมเราไม่ใช้สติปัญญาแก้ปัญหาเรื่องนี้ เรามีอาหารและยา เรามีคุ้มครองผู้บริโภค เรามีมหาวิทยาลัยมากมาย สอน food science สอน food tech สนุกตรวจสอบได้เลยครับว่าข้าวเก่าสิบปีมีสารพิษอะไรหรือไม่ ถ้ากินเข้าไปแล้วจะเป็นอันตรายหรือเปล่า ไม่ควรทำตัวงี่เง่า เอารัฐมนตรีแก่ๆมาบอกว่ากูกินแล้วไม่ตาย พวกมึงต้องกินด้วย หรือเอานักข่าวมากินแล้วก็บอกว่าประชาชนคนไทยเสี่ยงตายได้เลย นักข่าวเขายังกล้าตายประชาชนคนไทยต้องกล้าตายตามเหรอครับ ผมคิดว่าวิธีนี้อีเดียตปัญญาอ่อน ไม่มีหลักวิชาการอะไรรองรับเลยครับ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือพวกท่านไม่ได้บอกเลยนะ ว่าประมูลเสร็จท่านจะเอาไปทำอะไร เกิดท่านประมูลเสร็จเอาไปทำฟอกขาว ให้มันดูเหมือนสะอาดปลอดภัย แต่จริงๆแล้วมีพิษร้าย แล้วกระจายให้คนไทยกิน ไม่รู้ว่าจะปนในยี่ห้อไหนรุ่นไหน กระจายเข้าไปทั้งประเทศ หรือว่าจังหวัดไหนที่ไม่กาพรรคเพื่อไทย ท่านก็ส่งไปขายที่นั่น ให้คนที่นั่นตายมากๆหรือยังไง นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ นี่คือสิ่งที่น่ากลัว พวกคุณจะทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องช่วยเจ้านายอะไรก็ตามเถอะครับ แต่ไอ้ข้าวพิษตรงนี้มันมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ และเราต้องการให้มีการตรวจสอบชัดเจน ว่าคุณจะเอาไปทำอะไร ไปขายใคร ถ้าเอาไปให้คนเพื่อไทยให้สสพวกคุณกิน ไม่มีใครแคร์ไม่มีใครสน คุณภูมิธรรมจะกินจนตายก็ไม่มีใครแคร์ แต่อย่าเอาสารอันตรายมาให้คนไทยเสี่ยงภัยเด็ดขาด คุณงามความดีเนี่ยมีไว้บ้าง วิญญาณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงที่จะตกนรกหมกไหม ทำความดีก่อนตายไว้บ้างเถอะครับ